ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรงในพื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ถือเป็นปัญหาที่จะต้องรีบดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เนื่องจากส่งผลกระทบต่อประชาชนที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ในบริเวณแนวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนบน ได้แก่หมู่ 7 ถึงหมู่ 12 ล้วนได้รับผลกระทบจากปัญหาทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และด้านสิ่งแวดล้อม หากไม่รีบดำเนินการแก้ไขหรือชะลอปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งให้น้อยลงได้ ประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่บริเวณนั้นอาจจะไม่มีแม้แผ่นดินที่จะอยู่อาศัยหรือทำมาหากินด้วยวิถีชีวิตประมงพื้นบ้าน อันคืออาชีพหลักของชุมชนในบริเวณนั้น ปัญหาดังที่ได้กล่าวมานั้น มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ซึ่งถือเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ได้ดำเนินการสำรวจและวิจัยแนวทางในการแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า 10 ปี นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วัฒนชัยชูมาก ได้ทำการสำรวจบริบทของพื้นที่อย่างละเอียด และร่วมนำเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาพร้อมกับประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณดังกล่าว ด้วยการทำงานวิจัยร่วมกับนักวิจัยในชุมชนมาโดยตลอดระยะเวลากว่า 10 ปี พบว่าสาเหตุของปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรง เกิดจากการทำลายทรัพยากรป่าชายเลนที่เคยมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากในอดีต ป่าชายเลนเปรียบเสมือนแนวเขื่อนธรรมชาติที่จะคอยปกป้องแผ่นดินบริเวณชายฝั่งไว้ไม่ให้ถูกน้ำทะเลกัดเซาะ แต่ปัจจุบันป่าชายเลนได้ถูกทำลายไป เปรียบเสมือนการทำลายแนวเขื่อนธรรมชาติ ทำให้เกิดปัญหาการกัดเซาะแผ่นดินอย่างรุนแรงในบริเวณดังกล่าว โดยเฉพาะพื้นที่หมู่ 9 บ้านขุนสมุทรจีน ซึ่งได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ อันเนื่องมาจากสภาวะโลกร้อน ลมมรสุมเปลี่ยนทิศทาง ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะ จมอยู่ภายใต้น้ำทะเล และจากจุดเริ่มต้นการทำงานวิจัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 เป็นต้นมา ด้วยการนำรูปแบบการพัฒนาการท่องเที่ยวในชุมชน ส่งผลให้ปัจจุบันบ้านขุนสมุทรจีนได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ด้วยการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการแก้ปัญหา โดยการนำเสนอความเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่วิถีชีวิตชาวประมงชายฝั่งที่เป็นอาชีพดั้งเดิมตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ประกอบกับความสมบูรณ์ของป่าชายเลนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ และความเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง ทำให้บ้านขุนสมุทรจีน ถือเป็นชุมชนที่ประสบความสำเร็จในการใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหา และในขณะเดียวกันก็ยังคงสามารถอนุรักษ์ความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนไว้ได้เป็นอย่างดี การพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนั้น จะต้องยกระดับจากชุมชนท่องเที่ยวไปสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ให้ได้ ซึ่งถือเป็นเป้าหมายของการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ดังนั้นจากนโยบายของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้มอบนโยบายให้มหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งถือเป็นมหาวิทยาลัยในพื้นที่จะต้องนำองค์ความรู้ทางวิชาการที่มีนำไปประยุกต์ใช้กับสภาพปัญหาของพื้นที่ และนำไปสู่การสร้างคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ด้วยโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ โดยโครงการดังกล่าวนี้จะเน้นการจ้างงานนักศึกษา บัณฑิต และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ ร่วมพัฒนาพื้นที่เพื่อยกระดับชุมชน ไปสู่เป้าหมายความเป็นชุมชนยั่งยืนต่อไปในอนาคต ทั้งนี้พื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า ซึ่งรับผิดชอบโดยสาขาอุตสาหกรรมบริการ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ได้จัดโครงการขึ้น โดยการรวบรวมปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ และกำหนดกรอบการดำเนินโครงการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการพัฒนาอาชีพ ด้านสุขภาวะอนามัย และด้านการยกระดับการท่องเที่ยว และในวันเสาร์ที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา สาขาวิชาอุตสาหกรรมบริการ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ วัฒนชัยชูมาก ได้รับนโยบายดังกล่าวจากทางกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และทางมหาวิทยาลัย ด้วยการจัดทำโครงการเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมขึ้น ภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจ สังคม รายตำบลแบบบูรณาการ สู่ตำบลเพื่อสร้างรากแก้วให้ประเทศ หรือเรียกอีกชื่อก็คือ 1 มหาวิทยาลัย 1 ตำบล
กิจกรรมวันนี้นะครับก็ที่เรามาทำก็เป็นโครงการ ยกระดับเศรษฐกิจนะครับรายตำบลหรือเรียกว่า U2T นะครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม หนึ่งในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับในพื้นที่ซึ่งเป็นกิจกรรม1ใน4ของกิจกรรม U2T นะครับซึ่งกิจกรรมวันนี้เราก็จะเริ่มต้นจากการ ทำให้นักเรียนของเราในพื้นที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการร่วมปลูกป่าชายเลนนะครับเพื่อที่จะส่งผลต่อพื้นที่ให้มีพื้นที่ที่เป็นป่ามากขึ้นแล้วก็โอกาสที่จะเกิดสัตว์น้ำหรืออะไรต่างๆ ให้กับชุมชนเพื่อเป็นอาชีพต่อไปในอนาคตได้นะครับอันนี้คือภาพรวมของกิจกรรมวันนี้นอกเหนือจากโครงการเรื่องสิ่งแวดล้อมนี้แล้วนะครับเราก็ยังมีกิจกรรมอื่นที่อยู่ภายใต้โครงการ U2T เนี่ยคือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็ยังมีท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นกิจกรรมต่อไปแล้วก็เป็นโครงการเรื่องของพัฒนา อาชีพนะครับทำอาชีพใหม่ให้กับชุมชน และก็เรื่องของการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆ ที่อยู่ภายใต้โครงการนี้ ซึ่งเมื่อเราทำกิจกรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะเป็น ทำกิจกรรมอื่นๆ สุดท้ายแล้วชุมชนก็จะบูรณาการทั้งกิจกรรมเข้าด้วยกัน สามารถที่จะ ทำให้ชุมชนเกิดความยั่งยืนต่อไปนะครับ
โครงการเยาวชนรักสิ่งแวดล้อม จัดขึ้นในกรอบการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม ที่มุ่งสู่การแก้ปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติให้กับชุมชนที่ได้รับผลกระทบ หรือมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบในอนาคต โดยใช้พื้นที่หมู่ 9 บ้านขุนสมุทรจีน เป็นพื้นที่ที่จัดการเรียนรู้ให้แก่เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ โดยตั้งเป้าหมายไว้จำนวนไม่น้อยกว่า 500 คน ในจำนวนโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในตำบลแหลมฟ้าผ่า
ครับวันนี้เนี่ยได้ นำเด็กๆนะครับจากโรงเรียนวัดไตรมิตรนะครับมาทำกิจกรรม ตามกรอบของกระทรวงอวนะครับที่กำหนดไว้4ด้านนะครับวันนี้เรามาทำกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมกันนะครับสำหรับกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมในส่วนของ สาขาอุตสาหกรรม บริการที่เราจะจัดทำขึ้นนะครับมี2โครงการหลักๆด้วยกันนะครับ โครงการแรกก็คือการรณรงค์นะครับให้เยาวชนเนี่ยนะครับรักสิ่งแวดล้อมนะครับโครงการที่2ก็คือ เราจะจัดตั้งกองทุนขยะนะครับซึ่งถือว่าเป็น โจทย์แล้วก็เป็นปัญหาหลักของชุมชนใน หมู่บ้านที่อยู่ติดแนวแถบชายฝั่งอ่าวไทยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าเนี่ยนะครับ จะมีปัญหาใหญ่นะครับก็คือปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งนะครับและปัญหาขยะทะเลโดยส่วนตัวผมเองนั้นก็ได้มาทำงานวิจัยณพื้นที่แห่งนี้นะครับก็ ถึงทราบถึงกับปัญหา ของพื้นที่นี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เริ่มต้น ในวันนี้ก็คือการปลูกป่านะครับแล้วก็รณรงค์ในเรื่องของสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะครับเพราะว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่ มีปัญหาด้านการกัดเซาะชายฝั่งรุนแรงที่สุดนะครับในประเทศไทย นะครับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของประโยชน์ของป่าชายเลนเรียนรู้ในเรื่องของขยะทะเลมาจากไหน นะครับซึ่งที่มาของขยะทะเลเนี่ยนะครับจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของชุมชนมากนะครับปัจจุบันนี้ ณบ้านขุนสมุทรจีนแห่งนี้เนี่ยนะครับ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับได้มีส่วนในเรื่องของการพัฒนาให้เกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยนะครับเราจะไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ อยู่กับความสนุกสนานเพียงอย่างเดียวเราจะต้องยกระดับ นะครับจากแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับดังนั้นเนี่ยครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจากการที่ได้ทำงานวิจัยที่นี่นะครับเราได้นำองค์ความรู้ต่างๆมารวบรวม นะครับแล้วก็จัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้สภาวะโลกร้อนและระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับซึ่ง ณที่ชุมชนแห่งนี้นะครับมีตัวอย่างที่ชัดเจนว่าเป็นชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาสภาวะโลกร้อนเป็นหลัก นะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับดังนั้นเนี่ย เราไม่อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียวนะครับอยากที่จะให้ได้เรียนรู้แล้วก็สร้างจิตสำนึกกลับไปด้วยซึ่งจะปลูกฝังนะครับแล้วก็เป็นการยกระดับชุมชนจากแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นแหล่งเรียนรู้ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป
การจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนของบ้านขุนสมุทรจีนจนถึงปัจจุบันสามารถแก้ปัญหาต่างๆในชุมชนและทำให้คนในชุมชนเห็นความสำคัญและเกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนในพื้นที่อย่างจริงจังร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ทำให้มีพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากจากการสำรวจพบว่ามีพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน110ไร่การพัฒนาชุมชนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องนำไปสู่ความยั่งยืนของทรัพยากรและวิถีชีวิตของคนในชุมชนดังนั้นการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนจึงเป็นหน้าที่ของทุกคนโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ที่จะต้องทำนุบำรุงดูแลรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการเอาไว้ดังนั้นการจัดโครงการเยาวชนคนพันปลูกในครั้งนี้ได้มุ่งเน้นไปที่กลุ่มเยาวชนในพื้นที่ในการสร้างจิตสำนึกและเห็นคุณค่าของป่าชายเลนเปรียบเสมือนการปลูกต้นกล้าแห่งการอนุรักษ์ไว้ในจิตสำนึกของทุกคนโดยการนำองค์ความรู้ท้องถิ่นผนวกกับการทำงานวิจัยเป็นฐานข้อมูลในการถ่ายทอดสู่ชุมชนและโรงเรียนในพื้นที่เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียนนอกจากนี้โครงการนี้ยังเป็นการเสริมศักยภาพของกลุ่มองค์กรชุมชนซึ่งเป็นกลไกหลักในพื้นที่สามารถยกระดับชุมชนท่องเที่ยวไปสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ยกระดับการท่องเที่ยวให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนตามวัตถุประสงค์ของโครงการ U2T ไปสู่ตำบลความพอเพียงในอนาคต
เป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อนักเรียนค่ะ เพราะว่าเด็กได้เรียนรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของพื้นที่บริเวณป่าชุมชนของตนเองนะคะ แล้วก็เด็กก็ได้มีส่วนร่วมกิจกรรมในการปลูกป่า ซึ่งทำให้เด็กรักท้องถิ่นตัวเอง เด็กจะรู้สึกว่าพื้นที่ของเขาบ้านเขา แล้วก็เขาก็อยากจะ มาร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรตรงนี้ด้วย
ในฐานะคนในพื้นที่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับ ที่พานักเรียน มาปลูกป่านะครับ เพื่อที่ได้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะครับ ปลูกต้นไม้เพื่อการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งนะครับ และจะขอขอบคุณโครงการนะครับ1ตำบล1มหาวิทยาลัยนะครับ ในส่วนของผมเป็นภาคประชาชนนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ให้งบมานะครับ ในทำโครงการในการปลูกป่าในครั้งนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ที่จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อยกระดับเศรษฐกิจ สังคม รายตำบลแบบบูรณาการ เพื่อสร้างรากแก้วให้กับประเทศ เป็นโครงการที่ตอบสนองและเข้าถึงท้องถิ่น ตอบโจทย์ปัญหาของท้องถิ่นได้อย่างมาก และขอขอบคุณที่คัดเลือกตำบลแหลมฟ้าผ่าเข้าร่วมโครงการที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาหมู่บ้านขุนสมุทรจีน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ มีรายได้โดยผ่านการท่องเที่ยว และยกระดับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ยังคงความเป็นเสน่ห์ในความเป็นวิถีชีวิตในอดีตที่ผ่านมา และสิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ เพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน ป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง พื้นแผ่นดินสุดท้ายก่อนที่กรุงเทพจะกลายเป็นเมืองบาดาล